เดี๋ยวงานนี้นะคะใหม่จะพาคุณผู้ชมนะคะไปร่วมทำบุญพร้อมกันดีกว่าค่ะจะพาไปไหว้พระขอพรหลวงปู่โตสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะคะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดตาลเจ็ดยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเองนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมขาทางวัดตาลเจ็ดยอดนะคะเขาก็ได้จัดกิจกรรมงานบุญค่ะประชาสัมพันธ์เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะทางโรงพยาบาลผู้สูงอายุวัดตาลเจ็ดยอดค่ะกำลังดำเนินการจัดสร้างอาคารฟอกไตนั่นเองค่ะที่โรงพยาบาลผู้สูงอายุวัดตาลเจ็ดยอดนะคะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงอยากจะขอเชิญชวนนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ทุกๆท่านนะคะได้มาร่วมกันสร้างอาคารฟอกไตโรงพยาบาลผู้สูงอายุวัดตาลเจ็ดยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะเขาก็กำลังดำเนินการจัดสร้างอยู่นั่นเองนะคะเอาไม่มีสกู๊ปมาให้ชมกันค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมในเช้าวันหยุดพักผ่อนวันสบายๆแบบนี้นะคะวันนี้ทางรายการมีวัดมาแนะนำให้คุณผู้ชมไปท่องเที่ยวและไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดตาลเจ็ดยอดอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะวัดตาลเจ็ดยอดเป็นวัดประจำหมู่บ้านตาลเจ็ดยอดที่มีชื่อเดียวกันและคำว่าตาลเจ็ดยอดนั้นคาดว่าน่าจะมีที่มาจากต้นตาลเจ็ดยอดที่ถูกตัดทิ้งในช่วงที่มีการสร้างทางรถไฟสายใต้เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยค่ะจุดเด่นของวัดตาลเจ็ดยอดที่แลเห็นมาแต่ไกลคือรูปหล่อสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีซึ่งมีขนาดใหญ่หล่อจากโลหะทองเหลืองขนาดหน้าตักกว้างถึงสิบเอ็ดเมตรและมีความสูงถึงสิบแปดเมตรค่ะนอกจากคุณผู้ชมจะได้มากราบขอพรรูปหล่อสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีกันแล้วนะคะภายในวัดยังมีรูปหล่อหลวงปู่ทวดและหลวงพ่อเงินและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดให้คุณผู้ชมได้มากราบไหว้ขอพรกันอีกด้วยค่ะและในวันนี้ทางรายการได้มีกิจกรรมงานบุญที่ได้เกิดขึ้นที่วัดตาลเจ็ดยอดมาประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันซึ่งในขณะนี้ทางโรงพยาบาลผู้สูงอายุวัดตาลเจ็ดยอดได้ดำเนินการจัดสร้างอาคารฟอกไตโรงพยาบาลผู้สูงอายุวัดตาลเจ็ดยอดต้องขอเชิญชวนคุณผู้ชมพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทุกๆท่านด้วยนะคะได้มาร่วมบุญร่วมกันสร้างอาคารฟอกไตโรงพยาบาลผู้สูงอายุวัดตาลเจ็ดยอดอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะซึ่งในขณะนี้ได้ดำเนินการจัดสร้างอยู่ค่ะการให้และการแบ่งปันนับว่าเป็นการสั่งสมบุญครั้งยิ่งใหญ่ขอเชิญชวนคุณผู้ชมได้มาร่วมแบ่งปันร่วมกันสร้างอาคารฟอกไตโรงพยาบาลผู้สูงอายุวัดตาลเจ็ดยอดด้วยกันนะคะสอบถามข้อมูลวัดตาลเจ็ดยอดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก เก้า ห้า สี่ สี่ ศูนย์ แปด หก สอง ห้า แปด แปด ศูนย์ แปด แปด ค่ะ
อ่าสายบุญอย่างเราสองคนนะคะถ้ามีโอกาสหรือว่าคุณผู้ชมเองนะคะก็สามารถที่จะร่วมบริจาคได้นะคะถือว่าการทำบุญครั้งนี้เป็นบุญใหญ่ค่ะร่วมสร้างบุญไปพร้อมๆกันค่ะ